ครับสวัสดีครับ น้าพี่น้องเบิ่งจิ้งหรีดพวกนี้ สิเพาะไว้ครับ กำลังใหญ่พวกนี้มันไข่ในผาเด้อพี่น้อง ช่วงนั้นนี่ผามันครับ พอสิอันนี้บ่ได้เอาผาทิ้งเนาะก็เลยเอามาให้มันแตกอยู่ในนี้ นี่ครับ พวกใหญ่ก็มีใหญ่บ่ทันกัน <laughs> จิ้งหรีดชุดนี้ ตัวนี้บ่บ่หลายเท่าใดครับพี่มาเบิ่งชุดอันนี้บาน ชุดนี้ คักขนาดครับชุดในดินที่ว่าเคยให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันยังบ่ทันฟักครับ นี่ตอนนี้ฟักเข้ามาแล้ว น้ำครูขี้ดีเลยพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งทีละ แม่นหมดเลยพี่น้องนี่ ข้างๆนี่แม่นหมดครับ โอ้กวนให้เรากุฉีนี่ หน้าคือกวนเนี่ยนี่ครับ พูด จนดำคือเดียวว่ามันเฮา <laughs> กำลังแตกออกครับ ได้เห็นมันเบิ่งอยู่ข้างล่างนำข้างล่างหลายบ่ข้างล่างแตกหรือบ่ผมก็ยังบ่ทันเบิ่งครับกำลังอ้อมอ้อมให้ไหม้เดี๋ยวสิไตออก พวกนี้เป็นผามันครับผม ผาน้ำมัน บ่ให้มันไตนะครับตะกี้ก็เอาอันนี้เตบใส่นี่แหละ ติด นี่ก็ไตขึ้นมาได้ซ้ำครับผมน้อยๆนี่ครับเบิ่งข้างครับโอ้แตกคือกันครับ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับ ชุดนี้บ่ต้องว่าถึงเลยพี่น้องหลาย บาทอีกอีกสองถังอยู่ข้างในครับผมไข่เต็มแล้วเดี๋ยวสิฝากแล้วครับ น่าสิได้สองอาทิตย์ละมั้งตัวนั้น นี่ครับคุณอืมนี่แต่ไข่นะครับ ชัดบ่เนาะ ไข่ลงเป็นโตอ่อนโตอันนี้มันเนาะ เอ้ยนี่มันซ่อนแต่ตัวนี้แล้วนี่ เต็มมายาเลยครับ ผมก็สิเอาผักพี่น้อง ก็สิมีผักให้กิน แล้วก็น้ำนี่สีดๆใส่ในผาครับ น้ำนี่สีดๆใส่ในผาเอาพี่น้อง บ่ให้มันอันนี้นะบ่ให้มันจมน้ำตายครับ บ่ได้ใส่ถัง ต้องไปสีดๆใส่ผาเอา ตัวนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นไต่ดอกนี่ <laughs> ไต่ออกครับผมไต่ข้างๆเนาะ อ๋อ ช่องกวนข้าเตะไปใส่อีกเอาไหมพี่ กุชิ มาพี่เร็วๆ กวนแห้ง ตาเขียวนี่ก็มาที่บ้านเขาครับเดี๋ยวพามาเบิ่งข้างใน กำลังกวาดทำความสะอาดอยู่ฮะ ทางนี้ก็เป็นห้อง ห้องไว้จิ้งหรีดเลยพี่น้องตัวนี้แมงสะดิ่งครับนี่เต็มอาญาเลยแมงสะดิ่งเปิดบ่ได้มันต่ำมันกระโดดครับอืม กำลังกวาดออกให้ครับ เอ้ยห่างพ่อแม่พันธุ์ครับรอพวกนั้นใหญ่จักหน่อยเดี๋ยวพวกนี้ก็สิมาเก็บ ขั่ว เก็บลวกเก็บขั่วแล้วพี่น้องใส่ใบเตยใบมะกรูดแล้วก่อนขั่วนี่ผมเอาผักให้กินเด้อพี่น้อง พวกนี้ แห้งแล้วนี่สิได้เปลี่ยนใหม่นี่ครับพวกนี้ชุดชุดนี้ก็ไข่เต็มเลยนี่ เดี๋ยวมาสีดน้ำใส่ให้อีกนี่ กำลังฝังไข่ครับ แม่พันธุ์มีแต่ตัวใหญ่ๆหมกๆหักปีกขาดพี่น้องมันกัดกันวะ กัดกันปีกขาดนะ อีกแล้วตัวกวน นี่ครับ ต้น สะระแหน่ครับ ใส่ก้อยใส่ลาบเนาะ ใบมะกรูดครับผม สดๆ ขี้จิ้งหรีดเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่ขี้จิ้งหรีดครับ นี่แหละเป็นห้องไว้เลี้ยงจิ้งหรีดครับ ข้างในนี่เป็นด่างเขียวพี่น้องแต่ว่าผมเย็บใบหมดเลยเย็บอ้อมใบหมดเลย นี่ครับ เย็บแล้วก็ ด่างเขียวครับมันไต่ขึ้นได้อยู่แต่ว่าไต่มันหนีบ่ได้ครับเลยเป็นผ้ามันคืออันว่าหันล่ะ นี่ มันขึ้นมาหนีก็เมินครับผมเมินขึ้นขึ้นบ่ได้นะนี่ นี่ข้างๆมองหน้าประตูนี่ขึ้นบ่ได้พี่น้อง มันก็สิอยู่ได้แต่ในนี่ครับออกข้างนอกบ่ได้ ตัวใดดื้อหลายตัวใดอันนี้หลายก็ออกมาปั๊บก็เสร็จปลามังกรเลย แต่ส่วนมากออกบ่ได้ครับ เพราะเย็บปิดไว้อย่างดีครับบ่ให้มันออก ไปข้างนอกนะ ลางเทื่อมันก็ไต่เล่นอยู่พู้น นี่ครับ ไต่เล่นของเขา น้ำก็ยังบ่ทันได้เอาให้พี่น้องกำลังทำความสะอาดกำลังเฮ็ดอันนี้พวกจิ้งหรีดน้อยครับ ก็สิมาให้น้ำแล้วก็ให้ผักน้ำหม้องนี้ก็สิสีดอีกพี่น้อง สีดใส่น้ำให้มันลงมาไข่หลายๆเลย นี่ดินครับผม แต่กี้บ่ได้ใส่ดินซะแล้วใส่ผ้าจุ่มน้ำให้มันดูดน้ำในผ้าแล้วบ่แม่นพี่น้องมันน่ะไข่ใส่ผ้า หม้องใดมันชื้นมันมักไข่ใส่ครับจิ้งหรีดมันฝังเข็มฝังอันนี้มันลงไข่ อืม เอ้ย หลายอยู่เดะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่หลายเดะ จิ้งหรีด ฮะ มีแต่ บักเอิบๆเลยใหญ่ๆเลย ตัวนี้ก็เฮ็ดทำความสะอาด สามอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์เทื่อหนึ่งครับผม ทำความสะอาดออก กวาดออก อย่างดีแล้วมีแต่ตัวหมกๆเลยฝุ่นเป็นหลอดออกอันนี้ถาดไข่บ่ได้พี่น้อง <laughs> อืม นับปีขาดปลายปีขาดกัดกันวะ อืมเบิ่งดีละ จับให้เบิ่งจักตัวอ๋ออ๋อไปใส่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดีละของไข่ ส่วนให้ตัวปูบักใหญ่เลย อืมนี่ตัวนี้ตัวแม่พี่น้องเข็มมันอยู่หั่นเข็มฝังไข่มัน ตัวแม่ปีกเรียบครับผมตัวเทิกปีกสีหยาบ ปีกยักษ์ตัวเถิก เตาได้ขาหักก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ทอดครับ โอเคครับผมไว้ซ้ำเดี๋ยวไปเฮ็ดให้มันแล้วกันพี่น้องจิ้งหรีดหน่อย มันไต่ขึ้นมาก็สิได้ประมาณนี้ครับมันขึ้นนี่บ่ได้ดอกเพราะว่ามันเมิน ไต่ขึ้นมาก็สิได้ประมาณนี้ครับ เบิ่งดีแล้วโอ้ยดำคือดือว่าแม่นเหาว่าแม่นอันนี้ก็บ่ปาน นี่แหละครับกำลังเพาะครับผมชุดสามบ่ ชุดนี้ ตัวนี้ชุดสองครับ ตัวนี้ชุดสาม มันแตกไล่ๆกันครับผมเพราะว่าผมเอาดินตัวนั้นออกปั๊บ แล้วเอาตัวนี้ใส่นะมันก็ไล่ๆกันเลย ไข่มันตัวนั้นก็ไล่ๆกันพี่น้อง ย่านแตกอยู่ข้างในอยู่สิได้พาไปซื้อดินใหม่มาใส่ครับ ก็เสียออกมาใส่ถังไว้จังซี่ครับผม มันแตกในนี่บานมันใหญ่เฮาก็ค่อยเอาเข้ากรงครับผม เข้าคอกอีกคอกหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวมันใหญ่ๆก่อน ก็สิได้จับเข้าคอก นี่ครับ โอ้ยหลายแฮงพี่น้องเอ้ยนี่แหละ มันสิเป็น จั่งใดก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกเที่ยครับผมว่าผมสิเพาะพันธุ์ ได้น้อยได้หลายส่ำใดสำหรับ จิ้งหรีดบ้านเราในไอซ์แลนด์เป็นคนแรก ที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาครับแล้วก็ คันสิว่าถูกกฎหมายหรือบ่ถูกผมก็บ่รู้เพราะว่ามันเป็นแมงเขามาขาย ไอซ์แลนด์เขามาขายครับ มาขายไอ้ ให้เป็นหัวอาหารหมาครับ อ๋อๆแล่นหาอ้ายแล้วพี่อยู่พี่ จิโน่เข้ามา จิโน่เข้ามา
กุชชี่กุชชี่ กุชชี่กุชชี่คุณพ่อปิดโอ้ยคุณพ่อปิดประมาณจีจิโน่มาจีจิโน่มา
แล่นเร็วครับ
มานี่จีโน่อยู่นี่จีโน่อยู่นี่
โอ้ โอเคครับผม คลิปนี้ไว้ซ้ำครับผม เดี๋ยวสิมาอ้อมไว้ละ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับผม เดี๋ยวค่อยสิมา เฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม รีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆสำหรับจิ้งหรีดลูกอีสานในต่างแดนเจ้าแรกเลยล่ะ คิดว่าที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาเพราะว่าร้านป้าเขามาขายครับ แล้วผมก็ซื้อมาให้ป้าไอ้ ปลามังกร ก็เลยมาเพาะเพาะพันธุ์ครับ แต่ว่าแมงสะดิ้งนี่เอาเป็นให้ปลามังกรเลยพี่น้อง มันเพาะพันธุ์แตกเร็ว แตกเร็วแรงแมงสะดิ้ง ก็เลยจิ้งหรีดนี่สิเป็นเพาะขายอย่างเดียว แต่ว่าบ่ได้ขายสดครับผม ขายแบบคั่วขายเด้อคันได้ขาย แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับ ว่าการเพาะพันธุ์การพัฒนาสิไปถึงไสมันสิได้หลายได้น้อย ค่อยมาเบิ่งครับ โอเคครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ